เนื้อหาในตอนนี้ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของ RSI ข้อที่ 2 ก็คือ ใช้ในการดูการกลับตัวของราคาหรือว่า Divergence ซึ่ง RSI เนี่ยเป็น indicator ตัวหนึ่งที่บอกสัญญาณกลับตัวได้ค่อนข้างไวนะครับ ก็ทบทวนกันก่อนนะครับสำหรับเรื่อง Divergence นะครับ Divergence ก็คือการขัดกันของทิศทางของแนวโน้มนะครับ ก็คืออย่างกราฟนี้นะครับเกิด lower low นะครับเป็นสัญญาณของทิศทางขาลงนะครับ แต่โมเมนตัมของราคาจาก RSI เนี่ยมีทิศยกขึ้น ซึ่งมันขัดกันชัดเจนเป็นแบบ strong นะครับ จึงเป็นสัญญาณเตือนว่าโอกาสที่ขาลงจะจบแล้วเปลี่ยนเป็นขาขึ้นมีสูงนะครับ เราเรียกว่า bullish divergence หรือว่าแปลว่ากระทิงกำลังมาคำว่ากระทิงเนี่ยเป็นตัวบอกว่ามันจะขึ้น นั่นหมายความว่าก็คือมันกำลังจะขึ้นนั่นเอง มีโอกาสขึ้นที่สูงนะครับ เพื่อที่หาจังหวะในการ divergence ที่สูงเนี่ย เราต้องหาจังหวะที่ RSI เคยแตะระดับต่ำกว่า 30 นะครับ เรายกตัวขึ้นมา มันก็จะเป็นสัญญาณ divergence ที่ชัดเจนสำหรับ bullish divergence นะครับสำหรับสัญญาณ divergence อีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่า bearish divergence หรือว่าหมีกำลังมาครับ ก็คือมันเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่ก็คือเกิด higher high มันก็มีโอกาสจะกลับตัวเป็นขาลงนะครับ เนื่องจาก indicator momentum เช่น RSI เนี่ยมันไม่ได้ทำสัญญาณสูงขึ้นนะครับ มันก็มีโอกาสสูงที่ราคาจะกลับตัว ก็ให้เราหาจังหวะในการ sell เมื่อเกิดสัญญาณจาก indicator เช่น moving average นะครับ เราอาจจะ sell ได้แถวๆนี้นะครับ หรือว่าแถวๆนี้ถ้าเทรดแบบ breakout ทีนี้เนี่ยในการเทรดแบบ bearish divergence เนี่ยเราควรจะหาสัญญาณการกลับตัวเมื่อ RSI เคยแตะที่ระดับสูงกว่า 70 นะครับ เช่นตรงนี้ แล้วมันเกิด divergence ขึ้น ถ้าเราไม่รอให้มันแตะก่อนเนี่ยโอกาสโดนหลอกค่อนข้างจะสูงนะครับ และมีโอกาสเจ็บตัวค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเทรด RSI เนี่ยต้องรอให้ถึงรอบของเรา แล้วก็ค่อยทำการเทรดเมื่อมีสัญญาณทางเทคนิคตัวอื่นมาประกอบนะครับ ทีนี้มาทบทวนกันนิดนึงสำหรับประเภทของ Divergence ประเภทของ Divergence เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทเท่านั้นก็คือ Bullish Divergence หรือว่าหมีกำลังมาครับ ก็คือลงอยู่อาจจะกลับตัวเป็นทิศขึ้น เราเรียกว่า Bullish Divergence ส่วน Bearish Divergence นะครับก็คือขึ้นอยู่ แต่อาจจะกลับตัวเป็นทิศลงนะครับ เราเรียกว่า bearish divergence ซึ่งความน่าจะเป็นของการเกิด divergence เนี่ย ถ้าเรียงลำดับเนี่ยก็สามารถเรียงได้จากบนลงล่างนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเป็นแบบ strong bullish divergence เนี่ยจะมีความน่าจะเป็นสูงสุดนะครับ แบบ medium ก็มีความน่าจะเป็นค่อนข้างสูง weak เนี่ยมีความน่าจะเป็นปานกลางนะครับ ส่วน hidden เนี่ยมีความน่าจะเป็นในการกลับตัวค่อนข้างต่ำ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราพบว่าราคาทำ lower low อย่างชัดเจน แต่ momentum indicator มีทิศเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนขัดกัน เราเรียกว่าเป็น strong bullish divergence มันจะมีโอกาสการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นที่สูง ให้เราเฝ้าระวังหาจังหวะในการเทรดนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ เมื่อเราเห็นว่าราคาทำ higher high แต่ momentum indicator ทำ lower high อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งมันขัดกันแบบรุนแรง มันก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเป็น strong bearish divergence ก็คือมีโอกาสกลับตัวจากขึ้นเป็นลงที่สูงนะครับสำหรับลักษณะของ medium divergence นะครับ ก็คือราคาเนี่ยไม่ทำ lower low อย่างชัดเจน หรือว่า higher high อย่างชัดเจน แต่ momentum ขัดกันชัดเจน ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะเกิดการกลับตัว แต่ก็ต่ำกว่าแบบ strong นะครับ แต่สำหรับลักษณะที่ราคาทำ lower low แต่ momentum เนี่ยไม่ได้เกิดการขัดกันชัดเจนแบบนี้ มันก็เป็นสัญญาณแบบ weak นะครับ ซึ่งความน่าจะเป็นจะค่อนข้างต่ำเหมือนประมาณโยนเหรียญนะครับ และเมื่อไหร่ที่เป็น hidden นะครับ ก็คือราคาอยู่ในช่วง sideway เนี่ย มันก็มีโอกาสที่ค่อนข้างต่ำ ผมก็ไม่แนะนำให้ท่านเทรดในรูปแบบของ divergence แบบ hidden นะครับ เพราะว่าโอกาสโดนหลอกสูง และโอกาสถูกน้อยกว่า 50%สำหรับ hidden divergence นะครับ ทีนี้เพื่อทดสอบความเข้าใจในสิ่งที่ผมสอนในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการบอกจุด RSI Divergence กัน โดยให้ตีเส้น Divergence แล้วบอกว่าเป็น bearish divergence หรือว่า bullish divergence นะครับสำหรับกราฟนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าราคาทำ higher high ตรงนี้ แต่ RSI indicator เนี่ยแตะที่ระดับ 70 ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่ำลงเรื่อยๆ เมื่อเกิดสัญญาณราคาหลุด MA เนี่ยเราก็คาดการณ์ได้ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวอย่างรุนแรงค่อนข้างสูงนะครับ ก็ข้อนี้ก็ตอบเป็น bearish divergence นะครับ เนื่องจากราคาขึ้นโมเมนตัมลง โอกาสจะกลับตัวเป็นหมีก็สูงนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ เราจะเห็นว่าราคาทำ lower low นะครับ แต่ momentum indicator เนี่ย หลังจากแตะระดับที่ 30 เนี่ย แล้วมันก็ยกตัวสูงขึ้นที่ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นสัญญาณบอกกับเราว่ามันเกิด Divergence ขึ้น ซึ่ง Divergence ในรูปนี้ก็คือ Bullish Divergence ก็คือมีโอกาสกลับตัวจากทิศทางขาลงเป็นทิศทางขาขึ้นที่สูงนั่นเอง สำหรับข้อนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเกิด Overbought ตรงนี้นะครับ ราคาก็มีการทำ Higher High นะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย พบว่า Momentum Indicator อย่าง RSI เนี่ย ไม่ทำ Higher High ขัดกันชัดเจนแบบนี้ ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าอาจจะเกิดการกลับตัวในทิศทางลงนะครับ เราเรียกว่า bearish divergence สำหรับโจทย์ข้อที่ 4 นะครับ ก็เอามาจาก Bitcoin นะ เราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ราคามีทิศทางลงนะครับ แต่โมเมนตัมเนี่ยหลังจากที่มันแตะ oversold มันก็ยกตัวสูงขึ้นนะครับ มันเป็นสัญญาณว่าเกิด divergence นะครับ ตรงนี้ก็คือการกลับตัวเป็นทิศทางขาขึ้นเรียกว่า bullish divergence สำหรับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าท่านมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ราคาเป็นทิศขึ้น แต่ตรงนี้โมเมนตัมไม่สูงขึ้น มันก็เป็นสัญญาณตรงนี้ว่าเป็น bearish divergence นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็คือ overbought ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โมเมนตัมไม่สูงขึ้น อันนี้เป็นทิศขึ้นโมเมนตัมต่ำลง อันนี้ก็เป็นสัญญาณของ bearish divergence ซึ่งสำหรับกราฟจุดในโจทย์ข้อ 4 เนี่ย มี divergence เกิดขึ้น 3 จุดเลยทีเดียวนะครับ ก็ผมก็หวังว่าเนื้อหาในการดู divergence เนี่ย จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเพื่อใช้ในการจับจังหวะการลงทุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำกำไรของท่านให้มากขึ้นสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ